ก้าวไม่ทันค่ะครูทำไม่ทันค่ะครูอายุเยอะทำไม่ทัน ไม่มีอยู่จริงนะครับ เวลานักเรียนเห็นภาพใหญ่ๆ เยอะๆ ภาพที่มันเป็นบล็อกออกมาแล้วนักเรียนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีท่าอะไรกันบ้าง วิธีแก้มันเป็นแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าบล็อกนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยท่า Grab วาย แอล นะครับ ท่านี้นะครับ Grab วาย แอล เสร็จแล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ พอกลับมาที่เดิมเสร็จแล้ว step knee นะครับ step knee แล้วก็ทำ V step นะ V step แล้วก็ double knee นะครับ double knee นะครับเหล่านี้นะครับเวลานักเรียนเต้น นักเรียนจะได้ยินเสียงครูขานท่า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  เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลานักเรียนจะเต้นให้ได้ในภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะครับที่ผ่านมา มันมีท่ากันบ้างเรียนต้องแยกออกมาก่อนนะครับ แยกออกมาก่อนว่า นักเรียนได้ยินคำว่า Grab วาย แอล อันแรกนักเรียนก็เฮ้ยคืออะไรวะ บางคนอาจจะงงนะครับ Grab วาย แอล มันเป็นแบบนี้นะครับก้าวไขว้ก้าวชิด แล้วก็หักตัวขึ้นมาด้านบนนะครับก้าวไขว้ก้าวชิดถอยลงก้าวไขว้ก้าวชิดก้าวไขว้ก้าวชิดทำแบบนี้อันนี้เรียกว่า Grab วาย แอล มีนักเรียนบางคนบอกว่าอืมทำไม่ทันก้าวไม่ทันก้าวไม่ทันจริงๆถ้ามันก้าวไม่ทันจริงๆนักเรียนก้าวสั้นๆได้นะครับก้าวสั้นๆได้แค่แค่นี้นะก้าวไขว้ก้าวชิดก้าวไขว้ก้าวชิดไม่ต้องกว้างนะครับไม่ต้องกว้างตามครูเอาที่ตัวเองเข้าใจว่าท่านี้เรียกว่า Grab วาย แอล ในแบบฉบับของตัวเองก้าวสั้นๆได้นะครับอันนี้ก็เรียนไปละ Grab วาย แอล ส่วนท่าที่สองเป็น step knee step knee นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนักเรียนก็ฝึก step knee แต่ว่าบางคนบางคนอาจจะมีความความการเห็นภาพนักเรียนบางคนเห็นเห็นบางที step knee ทำแบบด้านขาด้านในแบบนี้บางคนก้าวขาไม่ถูกนี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่แบบเนี้ยนักเรียนต้องดูขาคุณครูด้วยว่ามันเป็นขาที่อยู่ด้านนอก หรือขาด้านในเวลานักเรียนดูภาพกับกับมาเทียบกับตัวเองว่าเฮ้ยมันทำถูกข้างกับครูหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ step knee มันจะเป็นขาด้านนอกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งด้านด้านขวานะครับก้าวขวาตีซ้ายนะครับก้าวขวาตีซ้ายเก็บมาก่อน ฝั่งนี้ก็ก้าวซ้ายตีขวาเป็นขาที่อยู่ด้านนอกนะครับขาที่อยู่ด้านนอก อันนี้เรียกว่า step knee นะครับอันเนี้ยนักเรียนก็เอาตะกี้เราได้ Grab วาย แอล ไปแล้วใช่ไหมนักเรียนก็ฝึกก้าวนักเรียนจะติดบอกว่าก้าวไม่ทันก้าวไม่ทันนักเรียนก็ก้าวสั้นๆ Grab Y นะครับ Grab วาย แอล ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลับมาเสร็จนะครับต่อด้วย step knee จบมันจบแบบนี้จบของท่าที่หนึ่งจบแบบนี้นะครับต่อท่า step knee ก้าวขวาตีซ้ายนะครับก้าวขวาตีซ้าย ก็ก้าวซ้ายตีขวาก็คือ step knee จบไปละนะครับต่อมาก็ทำ V step นะ double knee เวลาครูสั่งท่านักเรียนก็จะยินได้ยินนะ V step double knee คืออะไรวะอะไรเงี้ยเราต้องแยกออกมา V step นะครับแล้วก็ double knee นะครับในชุดนี้แปดสุดท้ายนะครับ V step double knee เราจะทำแค่ V แค่สี่จังหวะนะครับนับคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ double knee อีกสี่จังหวะ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนจากขาที่เราเริ่มนะครับที่ครูบอกว่าเต้นขวาและก็ซ้ายนะครับขวาก็คือทำขาขวาให้หมดเลย grapevine ก็จบขวา step knee ก็จบขวานะครับเพียงแต่ว่า V step นะครับ V step double knee มันจะเป็นการบังคับที่บังคับขวาให้ออกซ้ายด้วยท่า V step สี่ beat นะครับแล้วก็ double knee อีกสี่ beat นะครับก็จะเริ่มไปฝั่งซ้ายนะครับไปเริ่มไปฝั่งซ้ายก็ยังไงขวายังไงซ้ายก็อย่างนั้นนะครับเวลาเรียนทำซ้ายก็ grapevine ต่อด้วย step knee ต่อด้วย V step แล้ว double knee นะครับซ้าย double knee จะเปลี่ยนจากบังคับจากซ้ายเป็นขวานะครับนักเรียนเทียบแบบนี้นะครับก้าวไม่ทันค่ะครูทำไม่ทันค่ะครูอายุเยอะทำไม่ทันไม่มีอยู่จริงนะครับไม่มีอยู่จริงคนที่อายุเยอะๆแต่ถ้าฝึกบ่อยๆก้าวสั้นๆลองเต้นไปกับครูก้าวสั้นๆในแบบฉบับที่ของตัวเองทำได้และตัวเองเข้าใจในท่าแบบนั้นสามารถที่จะเต้นได้นะครับมันไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุนะครับบางคนอายุแบบเคยเห็นคลิปของครูไหมที่เคยครูเคยแชร์ลงนะครับท่านอายุประมาณเจ็ดสิบนะท่านเป็นผู้เป็นเป็นผู้สูงอายุอายุเจ็ดสิบเต้นได้หมุนได้โอ้โหสุดยอดมากนี่แหละก็คือการฝึกฝนทำทุกวันทำบ่อยๆจนเกิดเป็นทักษะเป็นความเคยชินของเรานะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับใครที่ยังไม่ได้ออกกำลังกายข้อจำกัดเรื่องอายุก็ตัดไปเลยนะครับลองขยับไปกับครูก่อนสักห้านาทีสิบนาทีนะครับคลิปหน้าจะเป็นการ motivate มาเป็นการจูงใจนักเรียนยังไงฝากติดตามครูด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ